STARTBOX Restaurant วิธีตั้งค่าระบบ จาก POSPAK นะครับ จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าระบบคร่าวๆนะครับของ STARTBOX Restaurant STARTBOX ตัวนี้ก็ใช้สำหรับร้านอาหารนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่าระบบนะครับ ชื่อร้านอาหารนะครับ เราก็ตั้งเป็นชื่อร้านอาหาร ต่อไปเป็นโลโก้ร้านอาหารนะครับ เราก็เลือกไฟล์เข้ามานะครับว่าจะเอาไฟล์ไหนเป็นไฟล์โลโก้ร้านนะครับ จากนั้นก็ Open ได้เลย เบอร์โทรร้านอาหารนะครับ อันนี้จะเป็นสกุลเงินนะครับ เป็นทศนิยม ตั้งค่าส่วนลดระบบนะครับ ค่า tax ต่างๆ เดี๋ยวเรื่องพวกนี้นะครับ ผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้จะแนะนำคร่าวๆไปก่อน รหัสสำหรับลบรายการขายนะครับ ตรงนี้ก็สามารถตั้งได้ อันนี้เป็นเลือกไฟล์นะครับ Image Font Video Font นะครับ ก็ต่อไปก็มีแค่กำหนดข้อความหัวใบเสร็จนะ แล้วก็ท้ายใบเสร็จนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะกำหนดแบบไหนใส่ไปเลย ส่วนสุดท้ายจะเป็นธีมนะครับ สว่างกับมืดนะครับ แล้วแต่สะดวก ถ้าเป็นมืดก็สบายตาเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าระบบคร่าวๆนะครับใน STARTBOX Restaurant